เอาไข่ไปจากลูกนี่นะ บะ โอ้ยจะไม่เขาปอกเกลือนอยู่จะบ่เป็นตะกินค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเธอทำอะไรหรอ
น้ำมันลง น้ำมันน้ำลงน้ำมันนะฮะ
อันนี้นี่ ย่างไปสักกระเดือนนี่
ไปโหลดคลิป
เอียงอะไรนะ
แกงเสียน
ไข่ แกงใส่ไข่บ่
สรุป
ปลาป๋อง
น้ำมัน
น้ำมันน้ำ
อ่ะ แป้งกดน้ำก่อนจำผ่านนะเออ ดีเจดำนี่เนาะ
กำลังคั่ว
เอาไปกินตอนตี 3เป็นยังไง
ทอดได้ไหมเฮ้ย คือมันจะมีกลิ่นเหม็นๆเหรอเฮ้ย
ไม่กินไม่เอา
ไปซื้อใหม่มาดาม ข่าวไล่พี่น้องเอ้ยน้ำมันบูด มันมีกลิ่นแล้วอ่ะ
ไม่ทอดอันนั้นนะทอด
ให้ไปทอด เอามึง
ไม่รู้ ทอดยัง
พอเส้นมันบ่ได้ทอดนะมันใส่มันละอย่างก็ได้
ในถ้วยนะ
อันนั้นแล้วให้ไปทอดอีก
กินอันนี้
ตัวหน้ากูผมมันเป็นน้ำแข็งเหรอหัน
น้ำจะ
เธอจะทอดอะไรเหรอสาคร
แต่ว่า
สรุปได้บ่นี่
ลงไป ทอดตูดไก่พี่น้องเอ๋ย รสดีก็หมด ใส่เกลือแทน สิแกงเส้นแน่ ใส่ปลาปองส่วนร้านซากระตามพริก ต่วงต่วง
แล้วก็ได้ต้นนี้ไม่กินเลย
ว่าไพ่ประถิ่มซูปลาซองโตนะประโคนะจะได้เดียว ต้มปลานะ
ไม่ใช่ไม่จิ้มมันน่ะนะ ใช้บ่วงนะเฮ้ย บ่วงท้องนะสาย
จัก โอ้ยเดียวบนเบิงหน้าเบิงล่างอย่างนะ
โดดออกโดดข่าวยังไงนี่ ตัวเมื่อเด้อค่ะสิเมื่อเด้อ
จะเมื่อแล้ว ทอดตูดไก่ ผสมแป้งนะคะพี่น้อง
ไม่ใช่ไม่จิ้มลูกชิ้นนะไปใส่บด บ้า
มันอาจจะเหมิดก็มี ไม่ต้องเห็ดกินล่าเลยตูดทอดสำหรับเฮ้ยเด็กหน่อยมันกินแล้ว
บอลใส่บ่วงทองนะ
ไทยประถิ่มใส่บะบวง ซื้อมาจากไทยคักแหน่บ่วงทอง โอ้ <laughs> พี่น้องก็ซื้อละมุน ปากเปียกน้ำลายเหนียว เสียงยังสุดตุบออกไปนะ
เจ็บคอวะ
มาดามจะแกงเส้นให้กินนะคะวันนี้
ขอบคุณมากนะลูก
มาดามเอ้ยแกงวุ้นเส้นใส่ปลาป่องนะคะ
ไม่มีใครตื่นค่ะ
ไผ่ตูนู่นไง
บ่ต้องใส่
นู่นไงก่างมันหนังมันก็หอมอยู่นะ
จะใส่กะเพราเอาเนาะ
ไม่
ใส่กะเพราแซ่บได้
บอมันบ่แม่นแนวไผ่ตูก็มีนะ เรากินต้องใส่
เฮ้ย เฮ้ยต้มไก่มึงสิให้กูกินตอนตี 3บ่ ฮะ กูนอนถ่าได้ตื่นหนึ่งเลยได้นี่ โอ้สิแกงบ่นี่ ไก่ตัวนี้มันเห็ดหยังก็บ่หึมันอยากเห็ดหยังมันขึ้นไปนะบ่ขึ้นไปจิกเขาเนี่ยใส่อิซุกิกูเด้ เออนอนพี่ เอามันจิกเขาบ่มันบ่ให้เขาผากไข่เดี๋ยวนี้ใส่มัน มาไข่ซ่อนเขาบ่จัก
มันไข่สอนกัน มันบอกไข่ในห้างเลย
กูบอกให้มึงเอาไปพูด
มันไม่ไปเลย
ลูกมันนะมึงจับมันไปเด้อ อะไรวะด่าไก่ซะบ่
อ่ะ
รู้สึกเจ็บคอ มาอีกแล้วใช่ไหมหวัดกูนี่ฮะ หยุดนะ ล่าสุดนะฮะมีคนมาคอมเมนต์ รายงานว่า วันนี้ช่องน้องแคนน่ะพูดไม่เพราะเลยเอาอบรมด่วนมาสั่น มันเป็นอย่างนอกจ้า คลิปใดนอ หน้าที่เท่าใดเดี๋ยวเราสิเข้าไปฟัง ฟังกับฟังซื่อๆอะไรหากบ่อบรมดอก
ปล่อยแล้ว
ปล่อยเขาดงแล้ว พ่อแม่มันมี ถ้าพ่อแม่มันเอาลูกมันบ่อยู่ก็ให้มันกราบลูกมันซะ มันกราบลูกมันน่ะกราบเช้ากราบแลง
ลูกใครลูกมัน
อย่ามาสอเด้อ
มากเลย
ซ้ำลูก แม่แสฟาดแล้วมันเต้นดองๆแล้วเป็นหยัง
อีปู
อันนี้นะน้ำอันนี้นะมันลงน้ำไม่ได้ล่าง
เป็นยังไม่เห็นกินเลยนะ
แย่งกัน สิรับสินอนแล้วรับนอนเด้อ
ไอ้กระป๋องหนึ่งไหมนะลุง ฮะ แก้เมื่อย มือจะพักผ่อน
ไปแม่ไปแม่ เอาลงทอน เนื้อใส่ปลากระป๋องเนาะ
มีเงินอยู่ป่ะ อ้าวมึงต้องขึ้นไปหาหมองดอกเงินกูนี่แหละ
เอ้ยน้ำมึงซื้อให้กูน่ะรับบันได กูยังบ่ทันกินนี่แสดงว่าบ่ต้องเสียหรอวะ
ค่ะ
เอาใส่ปลากระป๋องเฮียจะเสร็จต่อจะบอก
หนูเจาะแล้วหนูว่างหันแล้ว มันจะบ่วงละ
มันเหมือนมันโจเลย
น้ำหนึ่งกระทุ เบียร์หนึ่งกระป๋องใช่ไหม
ปลากระป๋อง
ใช่ไหมคะ
มันรู้ว่าไปวงไหนนี่ ลืมเลย
ไผก็ได้ฝากยากล่อมประสาทมาให้เอื้อยแหน่ ให้ประสาทมันกลับคืนมา ประสาทมันเสียเดี๋ยวนี้ หรือว่ามียาที่ให้ทำให้มันบ้ากว่าเก่านะฝากมาแหน่สิให้มันกิน
อย่าเลย
แค่นี้คุณอาก็ปวดหัวแย่แล้วยาบ้า
สิให้มันบ้าไปเลย
บ่บอบ่บอเสีย
เขาก็สั่งว่าไปวงไหนนี้ บ่ทันละพ่อหาวิเขาลืมเลย
อันนี้นะของแท้เนาะ
บ่รู้กูเตรียม
ส่วนมากนะสิเป็นแต่ของสิมีของเวียดนะพี่น้องเดี๋ยวนี้นะ
ของเดี๋ยวมันจะออกจืดๆได้
สามแม่ครัวคือกันแต่ว่าเป็นของเวียด กินอิ่มกินแล้วพอดี ต้มไก่เจดำจังสิมา เมื่อยอากลากพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวก็ได้ ฮอดบ่ครึ่งฮอดไร่ แต่หนาวมึง
ปานอยู่ก่อนเลย
เสิร์ขึ้นท่อนเส้นนะ
ถ้าว่าแล้วนะ อ่า
ตะแกรงใส่อันนั้นนะจักไปใส่เบิดเนาะ โอ้น้ำก็โอ้ลงไปนำกันเอาอืม
กินมันอยาก น้องสลายอยากแกงเสียง
อืม พออยู่ก็มีแต่กินแบบนี้แหละเมนูง่าย ยังนอนปึมึนตาเมาๆอยู่บักน้อยนี่ ข้าวละหวาน มันรับนะผูกแขนล่ะผูกแขนให้
ก็ผูกแล้วแต่เมื่อคืนนะ บ่ต้องลากกับผูกก็ต้นนี้โลด
ก็ลากผูกหั้นแหละ ตอนมันนอนตอนมันหลับ มันอยู่ดีมีแรง บ่ให้ไผมาตอกมาซูน กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดิกแล้วแหละ
โตลายยังห่าง
ออนไลน์ยายห่าง
ที่เราไม่ทันปลูกข้างนะปลูกพระอีตู่นั่นเด้อเฮ้ย พระอีตู่หมากเล่น ปลูกแล้วก็เก็บไปขายกำละ10 บาท
อืม ผูกแล้วโพสต์ขาย
โพดขาย โอ้ยคันเราอยู่เขาโพดขายให้ กำละ10 บาท เงินกีบก็5,000พอดีกำนี่เนาะจำนี่ อืม
เส้นเน้นๆพี่น้องเอ๋ยมีแค่นั้นแนวกินเรามื้อนี้นะ
อืม
เบาๆ
เบาๆ หมดแห้งนั่นแหละ
สิไปกินหยังครับ สิไปกินหยังหรูหราแหละ
พี่น้องก็แม่กินแบบนี้เนาะเฮาซุมเฮารวยไปเลยเนาะ
กินพออยู่ขี้ก้าวออกแล้วพอ สิไปอิหยังมากมาย แค่นี้ก็แซ่บแล้ว